ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาขาย ID เกมเศรษฐีเหมือนทุกๆ ครั้งนะคะ ก็เป็น ID สำหรับคนที่งบน้อยนะคะ งบไม่ถึง 500 คือมาจัดได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับ ID นี้นะคะ ก็เลเวลอยู่ที่ 80 นะคะ เป็นเลเวลกลางๆเลยนะคะ เป็นพร้อมที่จะปั้นต่อได้เลยนะคะ ไม่ต่ำเกินไปเนาะพอดีพอดีเลย แล้วก็ลูกอมดาวมีอยู่ 8,000 นะคะ เพชรมีอยู่ 4,400 นะคะ ระบบ Android นะคะ iOS ก็เล่นได้นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะซีเรียสเรื่องเพชรและทองหน่อยนะ เพราะว่าเพชรมันเยอะอยู่เนาะ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็สามารถมาซื้อได้เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวละครกันนะคะ ตัวละครหลักสำหรับ ID นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเฟยเฟยตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเลน แล้วก็อัพเลเวลให้เต็ม 30 เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยเลนน่าในชุดว่ายน้ำโกลเด้นคาเรนค่ะ เกรซก็มีนะคะ ชูชู ดาร์กลูเซียค่ะ ตำรวจลาวิอองโรส เวตาอาร์มี่เฟส ดีมิเตอร์ ไววัสัน แล้วก็จะเป็นวิกเตอร์นะคะ โกลเด้นมาฮิโรโลโล โกเจนินแอนด์แฟง คางุระ คางุระ แล้วก็จะเป็นกระต่ายโรมี่ ค่ะ ตัวละครก็หมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดไก่แล้ว ตัวหลักก็ถือว่ามันโอเคใช้ได้อยู่นะคะ เฟยเฟยเลน โกลเด้นคาเลน แล้วก็เลน่าในชุดว่ายน้ำเนาะ ส่วนจี้นะคะก็ตามภาพเลยค่ะ นี่นะคะ มีแปลนปราสาทด้วยนะคะ เงาล่องหน ตำราจอมโจร หมวกเลื่อนหิมะ แมวเบงกอล หมวกวิกตอรี่ บอลทองนะคะ ออปชั่นก็ออกเกาะ 80% เลยค่ะ แกรนดูโอ หมีไฟ สูตรเจ้าชายที่ดิน อ๋อ สูตรเจ้าของที่ดิน ออปชั่นก็เบิ้ล 28 นะคะ ปืนฟองสบู่ มีแทมโบลีน ออปชั่นก็ออกเกาะ 85% เหมือนกันนะคะ แมวเจิ้นเหมียว หมัดเคาน์เตอร์ เจสแพ็กบูสกาย ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนลูกเต๋านะคะ ก็จะมีอยู่ 4 ลูกนะคะ มีลูกเต๋ามิดไนท์ตัวนี้นะคะ อัพเลเวลให้เต็มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็นลูกเต๋าดอกซากุระนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ ID นี้นะคะ เราก็ขายกันในราคาแค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ แค่มีเพชรก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ คุ้มๆไปเลยค่ะ ID นี้ ราคา 300 บาท เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ